สวัสดีครับ มิสเตอร์ป๋องพินิจพลขันครับ วันนี้จะมาพามาพูดคุยกับเอสร่มเกล้าและก็ทางด้านของไสวใจร้ายครับแหมจับโป๊ะมาเจอกัน แล้วก็ต่างมีความรักใคร่ปลองดองกัน แต่บนเวทีไม่มีพี่ไม่มีน้องครับ อายุห่างกัน 10 ปีครับ คนหนึ่งเนี่ยนะฮะ 49 ปีคนหนึ่ง39 ปีครับละห่ำเดือดแน่นอน เดี๋ยวไปฟังการพูดคุยของทั้งคู่ว่ามีความมั่นอกมั่นใจขนาดไหนครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเข้าไปยืนในรอบ 8 คนสุดท้ายเรียบร้อย นี่คือการละครั้งหนึ่ง Fight by สิงห์มาวินครับเอสร่มเกล้าสวัสดีครับเอสครับ แล้วก็ไสวใจร้ายสวัสดีครับพี่ไหว
ผม
โอ้โห
สวัสดีครับ
พี่ไหวนี่เท่าไหร่นะ 49
สี่เก้าครับ
เอสเท่าไหร่ครับ
สามเก้าครับ
39 10 ปี จะจะรังแกคนแก่หรือเปล่า
ก็ต้องดูบนเวทีครับ เต็มที่แน่นอน
พี่ไหวครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขหรือเปล่า
ใช่ครับผม คือว่า
การการพิซ้อมเตรียมตัว
เต็มที่ครับ คือว่า
เต็มที่ขนาดไหน
ผมคือว่าไอ้วันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมผมหวังแชมป์เลยครับ ผม
โอ้มองไกลมากเลยนะพี่นะ
ครับผมครับผม
คือคือยิ่งมาเจอกับเอสนี่รู้สึกว่ารอบแปดคนมันงานงานง่ายเลยพี่
คือว่าไม่ใช่ว่าไอ้ไอ้ไอ้งานง่ายแต่ว่า ผมคือว่าผมมีความไอ้ตั้งใจ
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยผมผมและผมเห็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองไปเข้าไปชกกันแล้วเนี่ยเขาก็คือว่าไอ้เขาจะตัดกันเอง
อืมอืม
คราวนี้คือว่ามันก็จะมีมันก็จะเป็นโอกาสของผมแล้วครับ
อืม อืมอืมอืมเบอร์หนึ่งเบอร์สองของพี่คือใคร
คุณฉุยกับคุณคุณเจ็ดเส้น
อ๋อเขาไปตัดกันเอง
ครับผม ครับผม
นี่คือเราประเมินของเราไว้อย่างนี้
ใช่ครับผม
เฮ้ยทำไมประเมินไว้ไม่มีเอสร่มเกล้าเลยอ่ะ
อ๋อคือว่า
พี่ไม่มีผมได้ไง
เอสเอสใจเย็นเอสใจเย็นเอสใจเย็น
ได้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 
เออเฮ้ยทำไมประเมินไว้ไม่มีเอสร่มเกล้า
คือไม่ใช่ครับ คือว่าคือว่าผมผม คือว่าผมก็มองน้องเขาเก่งอ่ะ แต่ว่า
เออ เอาอยู่อ่ะ
คือว่า พูดจริง ๆอ่ะคือว่าด้วยประสบการณ์จริงๆนะครับผม
อืมอืม
นี่แหละ นี่แหละคือว่าผมจะผมจะผมจะแสดงความความเขี้ยวให้คุณเอลมกาวรู้เลยครับ
ก็ต้องผ่านผมไปก่อนครับพี่
เอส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 โอ้ได้ผมได้ยินเยอะมากเลยอ่ะผมได้ยินเยอะมาก
ครับ
เอสได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เขาเขาเขาไม่ได้มองคุณอยู่ในสายตาเลย แต่แค่อยู่ในหัวใจเฉยๆ
ครับเราต้องเจอผมบนเวทีครับ
ใช่ไหมแล้วเราจะอาศัยความสดความหนุ่มเนี่ยบทเบียดเอาชนะได้ไหม
ครับ ก็ ผมคิดว่าก็ ได้แน่นอนครับ
ได้แน่นอนนะคือคือถามเรื่องหนึ่งแล้วกันเอสเอสเอสบอกว่ามีทำเรือนจำจำลองขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ครับ อยู่ที่พัทยานะครับ อยู่ที่พัทยา
อืม อืม
ทำเรือนจำจำลองขึ้นมาเนี่ย เพื่อไว้ให้น้องๆทัศนศึกษา
ครับ
เพื่อการศึกษาครับ
อืมอืมอืม
กินนอนยังไงของคนข้างใน เพราะว่าน้อยคนข้างนอกเนี่ย ที่จะ จะได้เข้าไปในเรือนจำ
เออเออเออ
เพราะว่าไม่มีคดีไม่มีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เข้าไป
อืม
แต่คนที่เป็นคนดีหรือว่าทำงานทำการเนี่ยเขาก็อยากเห็น
อืม ครับครับครับ
ครับก็เลยสร้างไว้ให้คนที่ไปศึกษาความรู้อยากจะเห็น
มันมันมันรองรับคนได้เยอะไหม
ร้อยร้อยคนนะ
โอ้แสดงว่าเอ็กซ์ก็ทำใหญ่เลย
ร้อยคน ครับทำใหญ่มี
เพื่อเพื่อสร้างอะไรให้มันเป็นอุทาหรณ์กับทั้งตัวเองกับทั้งคนในสังคม
ครับ ครับใช่ครับ
โอ้เป็นความคิดที่เฉียบแหลมมาก
ครับ
นี่คือถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นวิทยาทานให้กับสังคมเลยนะเอ็นนะ
ครับ มีมีหมดทุกอย่างมีซอย มีบล็อก มี
อืม
ตู้ล็อกเกอร์ มีบล็อก มีกองงาน มีสนามตะกร้อ มีทุกอย่างครับ
เออคือคือที่พูดมาทั้งหมดเป็นภาษาเป็นภาษาข้างในนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันที่อยู่แถวไหนฮะชื่ออะไร
อยู่พัทยาเรือนจำพิเศษธาดาคุกจำลองครับ คุกจำลองเรือนจำพิเศษธาดา
อืม คุกจำลอง เรือนจำพิเศษธาดานะครับ พี่พี่ไหวพี่ไหวกี่ปีนะ
ผมอยู่
ข้างในกี่ปี
สาม ไอ้สามสิบปีห้าเดือน
สามสิบปีห้าเดือน
ครับผม
เอิร์ธ
เกือบยี่สิบปีครับ
เกือบยี่สิบปี โอ้โห มันเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นๆยังไงบ้างเอส
ครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต่างคิดได้ แต่บางคนก็อาจยังทำไม่ได้
อืม
ครับ ใช้ชีวิตที่มีสติ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ คิดได้ก่อนทำก่อนประสบความสำเร็จก่อนครับ
พี่ไหวครับ ฝากอะไรเป็นอุทาหรณ์หน่อยพี่
คือครับ ผมก็คิดเหมือนกับคุณเอสร่มเกล้านะ คุณเอสร่มเกล้าเนี่ยคือว่าทำเพื่อสังคมจริง ๆ
ครับครับ
ผมผมก็อีกหนึ่งแรงหนึ่งที่ว่าต้องช่วยเหลือสังคม
อืม
คือว่าจะเป็นแม่แบบให้แก่เด็กๆรุ่นหลังว่าถ้าคุณอารมณ์ร้อนหรือว่าคุณหัวร้อนง่าย ๆ เนี่ย คุณก็จะมีสภาพเหมือนผม
อืม
ถามทุกคนเลยครับว่าการติดคุกเนี่ย นานๆเนี่ยมันดีไหมมันไม่ดีนะครับ
อืม อืมอืม
มันทำให้คือว่าให้คือว่าให้ตัวเองเสียทุกอย่างเลยครับ
อืม
แต่ก็ขอช่วยเชียร์คุณเอสร่มเกล้าด้วยนะครับ ผมไม่เป็นเชียร์พี่ใสเยอะ
เพราะพี่พี่พี่ไหวชนะอยู่แล้ว <laughs> นี่นี่เขาช้อมกับยอดพนมลุงจิตเมืองนนท์นะฮะ
ๆครับผม
อ่า ไม่ธรรมดาช้อมกับแชมป์ราชดำเนิน
ผม ครูครูยอดพนมรุ้งเป็นเทรนเนอร์ผมแล้วก็เด่นชูวัฒนะ ก็สอนคือว่าสอนมาที่ผม
อ่า
ผมยิ่งบอกว่าวันเนี้ย ผมได้ครูดีแล้ว ผมก็จะทำให้เต็มที่
เออ
ผมผมได้โอกาสของสังคม ผมจะทำงานให้เต็มที่ครับขอบคุณมากครับ
ครับ เอเอสครับนี่เขาเขามีทั้งมวยเข่าระดับยอดมวยแล้วก็มวยหมัด
ผมมีครับ
อ่า
ผมมีไก่แก้วแฟร์เทค แล้วก็ยอดอาวุธแฟร์เทคครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
แล้วก็พี่เด่นสุรพันธ์แชมป์โลกครับ
โอ้เด่นสอนยุทธพันธ์
ครับ
โอ้ยแชมป์โลกโอ้ยก็ไม่ธรรมดาอีกครับ เพราะฉะนั้นนี่เราเต็มที่แน่นอน
เต็มที่ครับซ้อมเต็มที่
นะครับ ฝากฝากกำลังใจจาก FC หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถึงผมไม่เคยจะต่อยมวย แต่ผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับ ไฟต์นี้ เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ครับผมอ่ะพี่ไหวอ่ะ
ครับขอกำลังใจจาก FC ด้วย อย่างน้อยถ้าเชียร์ผมก็ต้องเชียร์ น้องเอสร่มเกล้าด้วยครับผม ครับผมก็คือว่าเชียร์น้องด้วย เพราะว่าเราผมชกกับเขาเนี่ยคือหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมแต่จะทำงานในบนเวทีให้เต็มที่เลยครับ
อืม เออ
ผม
โอ้ยอดเยี่ยม
จะทำให้เต็มที่
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับความเป็นพี่ความเป็นน้องมีกันอยู่แน่นอน แล้วก็หวั่นใจว่าไม่น่าจะมาเจอกันเลยแต่ว่า
ครับผม
ในเมื่อมันมาเจอกันก็ต้องใส่กันบนเวทีให้อย่างเต็มที่สมศักดิ์ศรีอะนะครับคุณผู้ชมครับ เอ็นลมเก้าแล้วก็ไสวใจร้ายใครจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศน่าสนใจมากรอติดตามแล้วกันการละครั้งหนึ่งไปบายสิงห์มาวิน